หวัดดีจ้า กินข้าว กินข้าวคือเก่า กินข้าวคือเก่าจ้า แกงหน่อไม้ มื้อนี้มีแกงหน่อไม้ใส่อั่นปลาหมึก แล้วก็ใส่หมูสามชั้น มักแนวใดก็ใส่เด้อจ้า มักแนวใดก็ใส่ อั่นแนวกับข้าวก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ ข้อยมักอั่นอยากกินแกง อยากกินแบบนี้ อยากกินใส่ปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกกะตอย อยาก ผู้ใดมักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นเด้อจ้ะ เนาะ กินเลยบ่เว้าหลายยายห่าง กินปลาหมึกก่อน ขออั่นใส่มือเด้อค่ะ ใส่มือแหน่ใส่ช้อนแหน่ล่ะ อืม บ้านเจ้าของเนาะ เฮ็ดไป อืม แซ่บ กินปลาหมึกก่อน <laughs> บ่เอาไปทอด แข้วบ่ดี เอามา อืม บ่ ปลาหมึกกะตอย หอม อืม ซดน้ำก่อน อืม นัว มักแนวใดก็เฮ็ดไปโลดเนาะ อยากกินแนวใดก็เฮ็ดเอา ข้อยเป็นคนมักเนื้อมักจั่งซี้ล่ะ แซ่บดีมันหอมมันนัวดี กับข้าวก็ขึ้นอยู่ที่ผู้มัก อืม กินมันสองไม้สองมือนี่ล่ะ <laughs> กับข้าวเหนียว กับข้าวเหนียวดำคือเก่า แซ่บแซ่บ หน่อไม้ก็ทุบเอา บ่หั่นบ่หยัง มันอ่อนดีแหม อืม ทุบทุบทุบเอา อืม นัวนัว ได้หยังกิน มีไข่นำ มีไข่ต้ม ไข่ห่าอั่นข้าว ไข่ข้าว อืม แซ่บ อืม ผักขาก็ใส่มันจั่งซี้โลด กินผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดก็ได้ บ่ยุ่งยากกับไผ อยากกินแนวใดก็เฮ็ดเอา สำบายสำบาย ใส่มือก็ได้ บ้านเจ้าของ กินคนเดียวนำ กินแนวใด หมู่จั่งสิอยากนำ กินให้มันแซ่บ กินข้าวให้หมู่เบิ่ง หมู่สิได้อยากนำ กินให้มันแซ่บแบบนี้ล่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บ เฮ็ดมันจักสี่นาที <laughs> ข้าวเหนียวก็ติดมือยังวะ อืม ข้าวเหนียวติดมือ อืม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วจ้า เดี๋ยวขอไปกินข้าวต่อก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า